ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ARKyCh นะครับผมเราตอนนี้เราอยู่ในเกมเดิมที่อัดไปเมื่อวานละมั้งโอเคตอนนี้ผมเลเวล12ผมรู้วิธีการต่อสู้แล้วนะครับผม ก็คือต้อง สวนี่ก่อนครับนี่ อุ้ยกดผิดกดผิด จู ตัวนี้ บอสหัวกันตัวด้วยเดี๋ยว อู้อู้ได้เลยครับผม อู้ดีดีดี อืม มันนี่มันโต โอ้ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเคน่าจะไปสู้กับพวกนั้นได้แล้วมั้ง คิดไปเลยสกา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 ไป เขาให้เราเกิดตรงนู้นน่ะไม่รู้เราจะสู้กันได้หรือเปล่าอะนะสกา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 ตึกตึก ฝั่งนี้เป็นพวกอนิเมะ ตัวอะไรนะจุกไก่เลย เรามาผิดฝั่งแน่เนี่ย ใช่ฮะเรามาผิดฝั่ง โอ้จอย โอ้ ตัวละครจากว่าก็ทำอะไรสินะ เสียเรียกว่าแล้วฉันไปฟาร์มมาแล้ว ซื้อได้ I am รัวๆนี่คือการลงทุนที่โคตรดี โอ้โหอีกยาวไกลเลย สอ สอ ลืมต่อยลืมต่อยลืมต่อย นี่ผมลืมบอกไปผมซูมได้โฮคังเงะลูกที่หนึ่งนะอะไรนะชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมไปแล้ว โคตรเท่ของโคตรดี โอ้ผมลืมบอกไปที่ผมเอาดาบมาคลิปที่แล้วผมไปใส่โค้ด ไอ้ดาบนั่นนะคือผมคิดว่าจะได้ดาบมันไม่ใช่แค่ skill ดาบนะครับผมต้องใส่โค้ดด้านล่างไม่ใช่ใส่โค้ดข้างบนนะใส่ผิด ตัวละครโคตรอ่อนแอเลย ตัวละครนี้อ่อนแอจังเลยอัปเกรดได้หรือเปล่า นักสู้สามารถอัปเกรดได้ไหมอ้วก เรามีเพชรโคตรจะอัปเกรดแม่งให้หมดเลย เนี่ยโคตรเนี่ยทำอะไรไม่รู้ในพวกเพชรเนี่ย บอกเลยว่าแกตายนะฉันอัปเกรดมาโคตรของโคตรเยอะ ดูจนดีเขาเยอะขึ้นกว่าเดิมย่าแล้วอึดขึ้นกว่าเดิม ผมจบฉากจบเมื่อกี้นะของผมลืมกดอัดที่ แบบไปเล่นหลังไมค์มานะครับผม เล่นหลังไมค์มา เป็นอย่างนี้ นี่เป็นประมาณนี้เลยเล่นหลังไมค์ไง เล่นหลังไมค์นี่คือเขาเรียกว่าเล่นหลังไมค์ เก็บนี่กัน ข้อดีของการเล่นหลังไมค์ จะสู้คนเดียวดีวะ ค่อยไปเรียกเพื่อนน่าจะดีกว่านะ สู้ ให้เพื่อนสักนิดนึงอะนะ ใครรู้วิธีการตัดต่อคลิปก็บอกมาด้วยนะครับผมพอดียังไม่รู้วิธีการตัดคลิปเลยเดี๋ยวดิ ตาย นายนะ ช่วยหน่อยดิเฮ้ย ถ้าพอจะไปเสกเพิ่มนะโอ้ยโคตรดีเลย ครับ เก๋นักสู้ จะเพชรเยอะกว่าเดิมเราจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย
เจ๊ละ <laughs> โอ้แกฉันโอ้ตั้งแต่มันตกวันแรก
อาจจะได้ยินเสียงยายของหน่อยอาจจะได้ยินเสียงยายของนะครับเพราะว่ายายผมกำลังคุยโทรศัพท์อยู่
แล้วเป็นไปมาได้แต่มันจะไปเหี่ยวมัน
วิชาไม้ย่อ ย่อ สอง
ทำไมไม่ดัง
เป็นประมาณนี้นะครับผม
ฮะ
23แล้ว
เดี๋ยวนี้มันซ้ำสายบริสุทธิ์เนี่ย มาแม่ เหี่ยวยากจะตายเนี่ย
แต่ว่าอยากจบฉากจบไปไวไปโจมตีตรงนั้นเดี๋ยวเป่าอยากโจมตี
อืมแม่นละแม่นละ
ต้องจัดการทีละตัวอย่างนั้นเหรอ
มาติดขามันแน่นี่แม่
ได้เลย
แผลลึกไปได้ว่า มือจกก็ได้
เออ
แล้วฟังมันอู้เลยฮะว่า เขาถามว่าอย่างมาอยู่รอ กู้ภัยมา
จัดการเลยวิชาไม้
อย่างนี้แบบว่าคิดถึงลูก
อ้าว
แล้วก็
ตกไปเอาตัวละครตัวก็จะแตกแล้ว
อืม
เฮ้ยเซนจูฮาชิรามะจำชื่อเซนจูฮาชิรามะอย่าตายนะวี
อืม อืม
วิชาไม้ช่วยดิวิชาไม้เอาตาย
อืม
โกรธเฮ้ยนายนะแก ทำตัวเงี้ย
เพราะว่ามันมีคนไอ้เขา
รุ่นที่หนึ่ง ไหนนะแกต้องสกอาชีแต่ว่าเงินเราไม่ค่อยพอดิ
แม่แตงโมประเด็นแม่แตงโมว่าไอ้คนที่อยู่บนเรือที่ว่าโดนข้อหา
ต้องไปฟาร์มหรือเปล่า หมายยังเหยียดสู้ได้เพื่อให้ดู
ไอ้คนนั้นอะ
ending นี้ว่ามันจะเท่ขนาดไหน
ว่าอู้มาได้กับ เออไอ้ก็ ไอ้คนนั้นอะไอ้คนนั้นอะ
น่าจะได้หลายตัวอยู่มั้งโอเคได้ประมาณนี้ก็จะพอแล้วมั้ง
มันมีเรื่องกันบนเรือนะ
นี่ก็15แล้วเว้ย
แตงโมให้ยายหนีเขาว่ามันให้
ทีละ โอ้ยตัวนี้หนึ่งตัว สู้กับกากากาชีกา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 ชี
อืม
มันชื่ออะไรเนี่ย เอ้ยไอชูไม่ต้องสนใจชื่อหรอกเด็กไอชูชูชู ซิง
อืม
ดูดิยิกอึด100%
เออเขาก็อาจจะเอามันนะเขาจะ
อ๋อจะกดอันนี้ไปแล้ว
งมมันนะ
ดีกันนะสองตัวยังสู้เลยไม่ได้เลยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวเดียววะเนี่ย ดูดิ
อืม
โคตรโหดเลยกากากาชิเนี่ย
ที่มันวนนะแต่มันอาจจะวนหาว่า ตายหรือยังที่ไปเนาะลอย
โอ้ไม่ตายแล้วไม่ตาย
หาว่า คิดว่าแตงโมอาจจะ
โอ้โห
ว่ายเข้าฝั่งหรือว่า
อย่างนี้ต้องไปฟาร์มแล้วแหละ
ว่ายไปหาเจอคนช่วยกลับไปนอนบ้านอะไรเงี้ยเป็นไปได้
ไปฟาร์มก่อนนะผู้ชมขอไปฟาร์มก่อนฟาร์มไว้ก่อนเถอะ
เออ
ต้องไปฟาร์มว่าแต่ฟาร์มไอ้พวกนี้ได้เปล่านะ
สาว น้ำลึกสาวเมตรนะแกว่า
เอาไปโดนอีก
ดิ่งลง ที่ว่าปอดมันก็ใส
มันไม่น้อยนะเนี่ย
ว่ายลงกับ
ใช้พวกนี้ก็ได้
มันไปหมดลมหายใจแล้วมันสูดกับใจที่ไหนไป
นี่จะได้เยอะเหมือนกัน
เขาว่าตอนที่ ตก
อาชะอาชะ
ที่ตอนที่ อันเนี้ยตอนที่
ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ตกน้ำอะอาจจะตึ้งที่หนัง
สองตัวเลยครับผมมาเลย
มันแบบอาจจะได้ที่นั่นหรือว่าเอาไป
มาดิมาดิ ไอ้ เข้ามา มาก็ตายไปซะ
มันปกติกับบ้านที่เรื่องนี้
ก็ตายก็ตายซะที่อะไรเนี่ย สู้เลยดีกว่านะ
นั่นตัว
ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆบอกเลย โอ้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  โอ้โอ้ ไอ้พวกนี้ก็แข็งแกร่งเหมือนกันเลยอ่ะ มาดิมาดิ อัพเฉย ฟังก่อน เอาละ เอามาเอาอะตอนนี้จะได้ขอตัวละครได้ไหม พลังเฉยพลังตัวอะไรโอ้ยเดี๋ยว ดิเอาเขาฉากจบซะงั้น ตอนแล้วว่า มันจะเท่ขนาดไหนโอ้ นี่ โอ้อะไรเนี่ยมันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรอะ <laughs> ที่จำไม่ได้ที่มาดารัสใช้อะ อะไรวะ ชื่อเซียโออะไรสักอย่างเนี่ย อู้
แผ่นหลัง
โอ้ยตัวกูแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
บอกว่า ก็ฉันก็แก้มัน
อือหือ
มันก็หมดลมหายใจ
อะไรกำลังฟาร์มอยู่ดีๆ กำลังฟาร์มดีๆโอ้ my god โอเคตามเขา ตามเข้าไปเลยแล้วกันนะ ดูดิเขามีมาดาระดารามีเซนจูฮาชิรามะ ไหนอะไง กดใช้พลังมันใช้ได้สูงสุด กี่อันนะ ที่คือจะกระโดดสูงได้ อย่างนี้ก็ทำได้ ทำได้ไหม เอ้ยโอ้โห โอ้นี่อะไรเนี่ย ดู คือที่ไหนอ่ะ โอ้ นี่มันเกิดระนะเทศนาทดสอบไว้นั่นแหละ ต้องเวล20เลย ไงไม่ แต่ไงตัวด้านนอกดิเอ้ยติดบั๊ก เฮ้ยติดบั๊กติดบั๊กต้องเปิดงานที่ จะออกยังไง จะออกยังไง เฮ้ย เอาสวนไง จะออกยังไงอะเอาตุดเอาเผลอติดบั๊กอะ what เอ้า โอ้ยเว้ยเลย ไม่ใช่บั๊กหรอกล่ะ รู้สึกตกใจเลยเยอะ มาใหม่สิ ก็ได้อยู่มั้ง มีตัวให้โจมตีอย่างก็หวานหมูเลยสิ โคตรแรงเลย ได้ถ้าได้สายจะแบบสุดเทพเมื่อกี้คนที่ไหนถ้าเกิดเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้ สงสัยต้องไปเล่นหลังใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ผมสำหรับใครชอบคลิปนี้เราก็ไลค์แชร์สำหรับหนึ่งคลิปนี้บ๊ายบาย